งานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้จัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ บนธีมที่ว่า ช็อปวิถีไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ในงานนี้ทุกท่านจะได้พบกับงานแสดงสินค้าจากการเกษตร พืชพันธุ์ ผลิตผล อาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีต่างๆ ด้านยานยนต์ ตลอดจนผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภคต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการคำปรึกษาทางด้านการเกษตร กิจกรรมนิสิต และเวิร์กช็อปการทำผลิตภัณฑ์จากผลไม้การเกษตร ตัวอย่างเช่น ขนมหวาน การประดิษฐ์กระเป๋าผ้า และสบู่เป็นต้น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังขอเชิญชวนทุกท่านร่วมรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก เราหันมาใช้ถุงผ้า
เชิญพี่น้องทุกท่าน
ถุงกระดาษ ผลิตภัณฑ์ชีวภาพต่างๆ
มาร่วมงานที่แสนพิเศษเกษตรศรีราชาแฟร์
เพื่อเป็นการลด การปลดปล่อยคาร์บอนอีกด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนมา ยี่สิบสองถึงสามสิบพฤศจิกาพากันมาเที่ยวมาช็อปมีทั้งความสุขและความสนุกให้เพลินไปทั้งวันมาดูผลผลิตดีๆของเกษตรกรไทยผักสดผลไม้ของกินไม่ร่อยๆมากมาย มีมากกว่าห้าร้อยร้านของ